วันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรี ขออาสาพาทุกท่านมาสัมผัสความยิ่งใหญ่ของเทศกาลเที่ยวเมืองไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เราจะยกเมืองไทยมาไว้ที่ศูนย์การแสดงสินค้า และการประชุม อิมแพค เมืองทองธานี ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับจุดแรกคือภาคกลางที่นำเสนอความเป็นเอกลักษณ์วิถีชีวิตของคนภาคกลาง ที่ผสมผสานระหว่างตลาดโบราณ ตลาดน้ำ ตลาดเก่า ตลาดใหม่ โดยมีการจำลองสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ มุมถ่ายรูปเก๋ๆ พร้อมทั้งของดีของเด่น สิบเก้า จังหวัดภาคกลาง ในคอนเซ็ปต์เที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลาง ภาคตะวันออกได้รวบรวมเอาสินค้าต่างๆมากมายมาขายถึงที่ โดยเฉพาะผลไม้ อย่างเช่นเงาะ มังคุด ทุเรียนในราคาพิเศษ และได้จำลองเอาสถานที่ท่องเที่ยวและอาคารต่างๆมานำเสนอ ภายใต้คอนเซปต์สีสันตะวันออก เสร็จแล้วมาแอ่วเมืองเหนือกันต่อกับมนต์เสน่ห์ดินแดนล้านนา ภายใต้แนวคิดวัฒนธรรมล้ำค่าผืนป่าธรรมชาติ ที่ถ่ายทอดการออกแบบให้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวตามรอยละครและภาพยนตร์ดัง อีสานแหล่งเรียนรู้อู่อารยธรรม โดดเด่นด้วยแหล่งท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีวิถีชีวิตและความงดงามของดอกไม้หลากหลายชนิด ที่มีให้ชมตลอดทั้งปี ภาคใต้ป่าสวยทะเลใสหลากหลายวัฒนธรรม ที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสของขวัญจากธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยว แหล่งวัฒนธรรม และได้ริมรสชาติอร่อยของอาหาร นอกจากนี้นะครับ นักท่องเที่ยวจะได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมตามบูธต่างๆของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และเลือกซื้อสินค้าแพ็กเกจคุ้มค่าราคาพิเศษ จากผู้ประกอบการด้านธุรกิจท่องเที่ยวทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ริมรสชาติความอร่อยของอาหารแต่ละภาค พร้อมทั้งชมมหรสพและความบันเทิง และลุ้นรับของรางวัลอีกมากมาย สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทย หนึ่งหกเจ็ดสอง ครับ